ถ่ายคลิปสวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้เรามากับเสี่ยสมชายนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่ที่บุญตาแคคตัส บ้านใหม่ศรีสุขนะครับตำบลหนองกาดโคราชนะครับผมนี่ครับ นัดเอาไว้ว่าจะมาเยี่ยมชมนะครับ กลับกล้องไงวะ
กลับไม่ได้
มาเยี่ยมชมเนาะตอนนี้ชมโรงเรือนนะครับข้างนอก เป็นกราฟนะครับต่อกราฟนะครับนี่แล้วก็ข้างในนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปครับ ฟึบฟึบฟึบ นัดกันไว้ว่าจะอะไรนะชื่ออะไรนะพิงอะไรนะ
อ๋อเทนสไนค่ะ
แทนสไนท์
ที่อาจารย์จะเอาค่ะ
แทนสไนท์ครับสีชมพูเป็นไงครับสวยไหมนี่เจ้าของฟาร์มก็น่ารักไม่เบาเลยไม่เบาเลยใช่ไหม บุญตาเนี่ยชื่อ
ค่ะ
อ๋อบุญตานะครับ อันนี้
อันนี้ชื่อ
ดะ
Black Window ค่ะ
Black Window
Black Window นะคะ
มีนัดกันไว้คือต้นนี้
ค่ะ
เสียหยิบไปเลย เสียหยิบไปก่อน
เอามันแล้วนะครับ
<laughs> หรือต้องเอาไอ้นี่ออกไหมกระถางออกไหมกระถางคืน
ไม่ค่ะ
ไม่ต้อง
อาจารย์เอาไปทั้งกระถางเลยค่ะเพราะว่าจะได้ไปวางเลยจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน
อ่า
แต่ถ้าเราถอดรากไปก็ได้แล้วแต่ความสมัครใจของลูกค้าค่ะ
ครับ ราคาขาย
ราคา150ค่ะ
หมายถึงว่าคนทั่วไป
ถ้าคนทั่วไปก็200 บาทอันนี้
200 บาท
เรารู้จักกันเราก็ลดให้50 บาท
เห็นไหมมีเครดิตด้วยเนาะ
ส่งถึงบ้านได้ไหมเนี่ย
อ๋อส่งได้ค่ะแต่ว่าต้องออกค่าส่งเอง
<laughs>
ช่วงนี้ JNT เขาโปรโมทลดค่าส่งที่15 บาทค่ะ
อืม
ค่าส่งจะถูกมากสำหรับ JNT ถ้า1 กิโล15 บาทถ้า2 กิโลก็20 บาท ตอนนี้ JNT ถูกสุด
ตีตลาด
ในบริษัทขนส่งแพงสุดก็ไปรษณีย์ไทยเรานี่แหละ
<laughs> อันนี้เขาเรียกอะไร
แพงสุด อันนี้เขาเรียกเชาเชาค่ะ
ด่าง เชาเชา
ด่างสวยค่ะเชาเชาต้นนี้
ด่างสวยด่างคูใช่ไหม
ค่ะด่างซึมนะคะ
ด่างซึม
อันนี้กาสะรองนะคะเหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์นะคะต้นนี้
ขนาดนี้เป็นแม่พันธุ์ได้ละ
เราจะต้องไปเลี้ยงให้มันใหญ่พอมันจะใหญ่มันก็จะออกลูกไปไหมคะ อันนั้นลูกกอกค่ะ
ลูกกอล์ฟ
ค่ะ
อ๋อ
จะจัดอยู่ในหมวดไม้ตลาดค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีราคา ถ้ากราฟก็จะอยู่ถ้าหัวเท่านี้ก็จะได้แค่80 บาท
กรอบดูแปลกดีนะ
ถ้าเกิดยังมีราคาก็เป็นโซน LB นี่นะคะ โซน LB จะมาแพงหน่อย ถ้าต้นนี้ก็อยู่ประมาณ
กีบ
450 บาท ถ้าคนรู้จักก็300ได้อยู่
กีบมะเฟืองเหมือนกีบมะเฟืองเนาะ
ใช่ค่ะ
เออนี่ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้กีบกระทงค่ะ กีบกระทงสีสวย แต่กีบกระทงนี่จะเป็นถ้าคนมีความรู้แนะนำให้เอาไป แต่ถ้าไม่มีความรู้ก็จะผสมเกสรมันจะไม่ได้เมล็ด
อ๋อ อยู่เฉยๆไปก่อนคนไม่มีความรู้
อันนี้ มือใหม่ไม่แนะนำให้เล่นเพราะว่าราคาค่อนข้างสูง
อืม
เพราะว่าเขาเป็น ไม้ตลาดแล้วทีนี้เราเอามาขึ้นกราฟนะ
น่ารักเลยครับเดี๋ยวถ่าย พาชมนะครับ
ฮัลโหล
อันนี้เป็น กราฟนะครับต่อกราฟเนาะ
เออ
อันนี้กราฟไม่สำเร็จอันนี้กราฟไม่สำเร็จ
ลักษณะกราฟ
มันก็หลุดไปนะครับถ้ากราฟสำเร็จมันก็อยู่ต่อเลยครับอยู่ต่อ เลยได้ไหมนะครับ
กลับบ้านเก่าไปแล้ว
ลงให้บ้าน
นี่ต่อกราฟครับ อันนี้ก็เป็น
เมื่อผ่าเลยหรือเปล่า แม่
ขายเป็นกระถางนี่ขายเป็นกระถางนะครับแต่เรายังไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องก็ แล้วแต่จะเอาไป
แกรอคันเขียวเขียวต้องอ่อนเนี่ย
ดูแลนะครับ
เขียวต้องอ่อนจะเอาไปลงให้บ้านเอง
เยอะแยะเลยนะครับ ปึ๊บ
อะไรเนี่ย
แกคอยโทรไป
สวย
เอาแค่
ชื่อ
ไหมสวยไหม
นี้เดี๋ยวจะมีลูกค้า
อะไรไม่รู้ สวยครับสวย อันนี้ชื่ออะไร
อันนี้อะไรครับ
มาริโอค่ะ
โอ้มาริโอ
ถ้าไซส์นี้ก็อยู่ที่ต้นละ100 บาท
เอาไปไหมประดับต้นประดับโต๊ะ
มันเป็น ไส้ใหญ่แล้วค่ะ
อ๋อนี่ใหญ่เลยใช่ไหม
ค่ะ ใหญ่พร้อมให้เมล็ดเราก็จะเอาเกสรของอันนี้ไปใส่ในใจกลางของอันนั้น มันก็จะได้ฟาสออกมาใหม่
อ๋อ
เหรอ
ค่ะ
ก็เป็นสีเดิมใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสีอื่นมันก็จะได้สีผสม
ใช่ค่ะ เนี่ยเหมือนที่เราผสมอ่ะแอตโตเราก็จะเอาเกสรอันนี้ไปใส่เกสรอันนั้น เพราะนั่นก็จะเป็นฟาสเขาอะค่ะ
เอสโตเหรอ
ค่ะนี่เรียกแอตโต อันนี้จะเป็นแอตโตดูนัม
อืม
แล้วก็ อันนี้จะเป็นแอตโตเต่า เนี่ยค่ะ เต่าสวยๆ
อืม
หน้าบ้านนู้น
โอเคนี่จะเป็น กราฟไม้กราฟนะครับ
ถ้าจะเป็นตอก็แนะนำ ตอพวกนี้เขาจะเอาไปทางในโซนประดับหน้าสวนมากกว่าแต่ตอนนี้จะเป็นกราฟประเภท
อ๋อโชว์
เลนต้า ตอบัวเลนต้า ราชนีแหมมนะคะแต่ว่าที่สวนไม่มี
อืม อืม
เพราะว่าที่สวนขายไปหมดแล้ว แต่นี่จะเอาไว้ปลูกประดับสวนเขาเรียกตอลิเทโล อันนี้ตอน้ำดำก็เอาไปกราฟที่อาจารย์เห็นอะเดดีมอะ
อ๋อ
มันจะส่งลูกเร็ว
อืม นี่อะไรนะ
อันนี้หางลิงค่ะนี่
โอ้หางลิง
แม่มันจับอาจารย์จับมันจะนุ่ม
หางลิง โอ
นุ่ม้มือละมุนมือ
ไม่มีหนามครับไม่มีหนามหางลิงหางลิง
หางลิงสวย
อันนี้ก็กราฟบนตอเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ขายดีมากค่ะเขาจะขายเป็นเซน
อ๋อ
เซนละ10 บาท
เซนติเมตรละ10 บาท
ค่ะเราจะจัดตอนขายเรา
อันนี้ก็ประมาณ 30 ถึง 40
บูหลายบาทอยู่
หลายบาทอยู่
โหล
อันนี้ดอกนะครับดอกเนาะ
โหล
ใครผสมเกสรเป็นก็เอาไปผสมนะครับ
แม่จะไปกับเขานี่แหละ
อันนี้กราฟนะครับหัวตอนะครับ แต่ละสายพันธุ์แล้วก็จำชื่อมันไม่ได้เนาะ ก็ค่อยๆศึกษาไปครับ
เดี๋ยวเขามาจอดรับ
นี่ครับนี่ครับตัวนี้ ชื่ออะไรลืมอีกแล้ว
แทนสไนค่ะ
แทนสไนท์
ค่ะ
โอเคยกไปเลยเนาะวันนี้จะพาไปอยู่เพชรบูรณ์ <laughs> ไปเพชรบูรณ์ไหม ไปเพชรบูรณ์นะครับ
ที่เพชรบูรณ์ก็มีหลายสวนนะอาจารย์ลอง
อำเภออะไรครับส่วนใหญ่
ที่ไปก็เป็นวิเชียรที่ไปมาแล้วหนึ่งสวน
อ๋อ
แต่ก็จำชื่อสวนไม่ค่อยได้ แต่เคยไปวิเชียรหนึ่งสวนไปซื้อพวก LB นี่แหละมาขาย
อืม เขาเป็นถาดใช่ไหม หรือเป็น
เป็นอะไรไม้กราฟอะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะขายไม้กราฟ
อ๋อ
เพราะไม้ตลาดนี่เราจะเอาไว้แค่ตีตลาดคนที่เขามาชอบเฉยๆ ส่วนใหญ่ไม้กราฟจะขายง่ายถ้าในบ้านเรานะ พอเรากราฟไว้แล้วเราก็มาส่งคนในบ้านคนในบ้านเขาจะเข้ามารับ อย่างเราถ้าเราตั้งเกณฑ์ไว้ว่า หัวนี่สมมุติอาจารย์จะขาย1,500เนี่ยถ้าคนในบ้านมาซื้อกับ1,000ก็ให้ไป
อืม
เพราะว่าเราไม่ต้องส่งเราไม่ต้องห่อเราไม่ต้องเปียงจิ้มทงจิ้มท้านอ่ะ
อืม
อย่างกราฟติดเราจะส่งที่ ต้นละร้อย ต้นละร้อยเขาก็จะมาแต่เราต้องมีขั้นต่ำนะในการเข้ามาเนี่ยขั้นต่ำต้อง10 ต้นขึ้น
อืม
ต่อหนึ่งคนเนี่ยจะเอาค่าอะไรก็ได้แต่
เอาข้าไปเลย
ห้ามค่าที่เป็น LB เราจะไปขายเขาไม่ได้เพราะว่า LB มันแพง
บีคือกีบมะเฟือง
ใช่ค่ะกีบมะเฟืองนะคะ แล้วก็ยังเชาเชาก็จะค่าไม่ได้ เพราะว่าเชาเชาเนี่ยเป็นไม้ที่แพงอยู่เชาเชานะตอนนี้
ตัวนี้เหรอ
ค่ะ แม่พันธุ์ตรงนี้จะแพงอยู่แต่เดดีมแบ็กวินโดอะไรพวกเนี้ยอันนี้สีตุ่น แบ็กวินโด เดดีมพวกเนี้ยค่าได้หมด
อืม
อืม
บัควินโด
อันนี้จะเป็นแอตโตวีแต่ปกติแอตโตเราจะเห็นอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ในกระถาง
แต่เรามาประยุกต์ขึ้นกราฟเพราะว่ามันจะขายดีกว่ากันมันจะส่งหัวได้เร็วกว่ากัน
อืม ติดเร็ว
ติดเร็วค่ะแล้วเราก็เอาหัวนี้ไปขายต่ออย่างนี้ต้นนี้ถ้าเราขายก็อยู่ราว350เพราะว่าลูกมันจะเป็นคิดเนี่ยมันงงๆเนี่ยอาจารย์จะเป็นคิด
ก็ลูกไปลง กระถางได้เลย
เอาช้ำหน่อก็ได้ค่ะแต่ว่าแนะนำให้ขึ้นกราฟขายได้เร็วกว่ากราฟนี่ประมาณ
ออกรากไว
2-3 อาทิตย์นะคะ นี่อันนี้เพิ่งกราฟไปเราจะต้องแช่น้ำแบบนี้ก่อนเพราะว่าป้องกันให้มัน
อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยให้มันดูดน้ำ อันนี้เพิ่งแกะเต็บ
อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้5 วันนี้แหละค่ะ5 วันนี้รวมทั้งแกะ3 วันแรกติดเต็บ
ตั้งแต่แกะนะ
ค่ะ5 วันนี้อายุ5 วันนี้ อันนี้ที่อยู่บนหัวนี่เขาเรียกมาเบิล คือลูก
แล้วกี่แล้วกราฟกี่วันมันถึงจะติดขนาดเนี้ย
3 วันค่ะ
3 วันนะแกะ
นี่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 
ค่ะค่ะ
ออกได้เลย
นี่นี่กราฟเนี่ย อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้3 วันนี้มั้ง
อ๋อ
แวนกราฟ เราก็จะแกะอย่างนี้นะ
กราฟติด พอ
ค่อยๆแกะอย่าดึงแรง แต่แนะนำให้แกะตอนเช้าเพราะว่ามันจะไม่ ตึงเนี่ยนี่ก็ติดแล้วค่ะ ไม่รูด
เดดีม
อันนี้เป็นซันโคสตรอเบอรี่ค่ะ
ไม่ต้องท่องละไม่ต้องท่องละ
<laughs> มันมีหลากหลายแม่พันธุ์ อยู่ที่เราจะเลือก ชื่อมันเยอะ ถ้าเราตามมันทุกอันทุกอันอ่ะเราก็ ซื้อตั้งแม่พันธุ์ตายเลย เราต้องเลือกเราต้องมุ่งมั่นก่อนเราต้องดูก่อน
เราชอบแบบไหน
ว่าเราชอบสีไหนชอบอะไรแล้วในตลาดเขานิยมแบบไหน เราต้องเข้ากลุ่มเขาไปก่อน
เขาพวกอยู่ในพวกก่อน
ว่าเราชอบแบบไหนชอบสีอะไร แล้วอยากทำสีอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมสีชมพูผมจองมาแล้วผมอยากทำสีชมพู แต่ตลาดไม่รู้นะ เอาตัวเองชอบก่อน
สีชมพูดีค่ะ เพราะว่าที่สวนใหญ่อ่ะเขาก็ขายแพงนะเทสไนอ่ะ สวนใหญ่ถ้าด่างครบนี่ก็ตัวละ1,500แต่ถ้าหัวสีก็อยู่เราสวนใหญ่ 350
อันนี้เดียวกันไหมเนี่ยอันนี้เดียวกันไหม
คนละแนวค่ะนี่เดดีมอันนั้นแบ็กวินโดว์
อ๋อ
ที่ขายดีก็มีกูดลาลี่ โรเซ่ โรสเจมพิงเจแปน อันนี้ก็ขายดีเทาๆอ่ะ หาตามสวนตามบ้านดีกว่า ส่วนใหญ่เขาจะมีราคาเขาตั้งตายตัว
เขามีสเปคเขาเนาะ
อันนี้ไม่มีแม่มัน
ไม่ใช่นะ
ขายไปเอาลูกมันไว้อย่างเดียว
อันนี้มันสับปะรด
เออนั่นแหละอันนี้นั่นแหละแม่มันซันโคสตรอเบอรี่ เนี่ยแม่มัน เราจะเย็ดลูกมันออกเหมือนอย่างนี้แหละ แล้วก็มากา
เนี่ยนะเอาลูกมันไปกราฟ
ค่ะ อันนั้นคิงคอง
ถ้าเกิดเราเอา ลูกมัน ได้เพาะ
ได้ค่ะช้ำหน่อก็ได้
ก็ได้ นานไหม
ไม่นานนะ
ไม่ทราบ
มันก็ไม่นานนะคะ
เนี่ยเรามาลงอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว หนูจะให้ดูเนี่ยหนูเอา
เอามาลงอย่างเงี้ย
ค่ะ หาเด็ดมาแล้วก็มาจิ้มก็ดินอย่างนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูต้น
จิ้มเลยเสียจิ้มเลยจิ้มเลย
หนูเอาจิ้มไว้ เดี๋ยวหนูให้ดูต้นนั้นจิ้มไว้น่ะให้บิดตรงนั้น
แล้วนี่ล่ะทำไมมันเยอะจังอ่ะเนี่ย
อ๋อนั้นพอจากเมล็ดค่ะ
พอเม็ด
อันนั้นอายุไขมัน 3 เดือน
โอ้เต็มเลย
3 เดือนมันจะมองสู่โลกได้มันจะทนแดดได้ถ้าอายุน้อยมันไม่ค่อย
เยอะมากอันนี้ลูกมันเพาะเมล็ด
พอเมล็ดค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ จำดินตรงไหนก็ได้ เนี่ยหนูเด็ดออก หัวมันใหญ่ ก็จำดินลงไปเลย นี่มีรากแล้วนะ เดือนหนึ่ง
อืมมันก็เป็นโรงเรือนขนาดเล็กนะครับ
ราก
ต้นทุนเท่าไหร่โรงเรือนน่ะ
ต้นทุนโรงเรียนนี่20,000ค่ะ
20,000เนาะ กว้างประมาณ
5
5 คูณ 5จั่วแหลมนะครับโรงเรือนส่วนใหญ่จะเป็นโดมเนาะอันนี้เป็นจั่วแหลมนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู ต้นกราฟนะครับหน่อกราฟ เรียกอะไรไม่รู้ ต้นกราฟเนาะ อันนี้ก็เอาไปกราฟได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไอ้เป็นตอได้นะครับนี่ได้หลายเสียมได้หลายซี่เลยเนาะอันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ1 1 2 3เนาะมี3มี4นะครับอันนี้มี4นะ1 2 3 4นี่ครับ ใครอยากเหมาเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวเอาปากกาเอา การเขี่ยไปใส่กระดอกนั่น ค่ะ เดี๋ยวเอาดอกอันนี้มาผสมกระดอกนั่น ดอกก็ดอกมาผสมกัน
เกสรเกสร
สอนได้ดิสอนให้ดิ
อันนี้เกสรมัน
สอนให้ดิ
ไม่
ทำไงทำไง
ไม่มีผู้กันนะอาจารย์พี่สะใภ้เอาไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เฒ่าแก่เขาสอนเอาสอนหน่อย สอนหน่อยวิธี
เกสรเขี่ยเกสรมันเนาะคู่กันปุ๊บแล้วก็ไปเขี่ยกับดอกนุช
อ๋อต้องเป็นสายพันธุ์เดียวกันไหม
ไม่ต้องครับ
คนละสายพันธุ์ก็ได้
ไม่ต้อง
คนละสายพันธุ์ก็ได้
ค่ะแต่
อ๋อ
ลูกมันก็จะออกมาเหมือนทั้งแม่แล้วก็ไม่เหมือนแม่ไงอาจารย์
แล้วเขี่ย ตัวนี้
อ่า
เนี่ยเราก็จะได้ลูกมันมาเป็นแบบนั้น
เขี่ยที่เกสรเนาะเราก็จะได้มาแล้ว
ค่ะ
นี่จะได้ฝักแบบนี้
ได้ฟังแบบนั้น
แบบนี้นะครับฝักมัน
พอซุปแบบนี้เราก็เก็บได้เลย
สุกแบบไหน
ซุกแบบสีแดงนะคะเก็บไปบีบ
อ๋อนี่คือซุกแล้วนี่
ค่ะซุกแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าไม่ซุกมันจะเป็นสีเขียว
ครับ
เมล็ดฝักเสร็จปุ๊บ
นี่โอ้โห
บีบเอามาใส่กระชอน
มา
เดี๋ยวนะ
ปึ๊บอ่ะบีบเลย
จะได้เมล็ดมันแบบนี้
ไหนเมล็ด
นี่เต็มเลย บีบให้ออกให้หมด
แล้วก็จะได้
แล้วก็เอามาล้างเลยนะจะได้เม็ด
อ๋อนี่ อ๋อนี่คือเมล็ด
มันนะครับ
โอ้เหมือนไข่จิ้งหรีด
นี่ ครับ เห็นไหมพอเสร็จปุ๊บเอามาโรยนี่โรยนี่
อ่า โอ้ยมาวันเดียวรู้เลยนะเนี่ย
นี่
มาวันเดียวเปิด farm เลยนะเนี่ย
เห็นไหมครับ ใส่กระถาง
อันนี้กี่เดือนครับ
ใส่กระถางใส่กระถางแช่น้ำเนี่ย
กี่เดือนครับ เอา
2 เดือนนะครับ2 เดือนแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> 2 เดือนแล้ว
แล้วพอนี้ปุ๊บเราก็แยกเมล็ดมาเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อแยกเมล็ดได้
นี่ใส่กระถางนะครับอันนี้เป็นเมล็ด
วิธีแยกทำไงมือจับ
จับถอนออกมาเลยถอนออกมาเลย
เออไม่ต้องสนใจมันอ๋อ
มาลงดินใส่ดินนะกระถาง
อันนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเนาะ
ยิมโน
ยิมโน นะต่างกันครับอันนี้กราฟอันนี้กราฟนี่เราเรียกว่ากราฟ
อันนี้กราฟ คือแท่ง
นะเหมือนเอามาต่อยอดเนี่ยนะมากราฟนะเสียบยอดเนี่ยจะต่างกันนะ เห็นไหมอันนี้เพาะเมล็ด นะครับอันนี้ต่อยอดเป็นกราฟนะครับ
โอ้
โอเค
มันอยู่1 วันแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว กลับบ้านไปลืม
คิดไปด้วยจะได้รู้
อ่า
ฝัก
โอเค
นะ
แล้วเสียได้ยัง ในดวงใจ แบบที่มีหนามหรือไม่มีหนามต้องถามใจตัวเองก่อน
ว่าเราชอบแบบไหน
แบบมีสีหรือไม่มีสี ฮะต้องมีสีใช่ไหม แสดงว่ารู้ใจตัวเองแล้วครับ
คนมีสี
คนมีสี
เขียวเขียว
อ่า โอเค พอแล้ว ขอบคุณครับสำหรับ ผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับ
แต่อันนี้ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดอาจารย์ต้องไปใส่ถุงแบบนั้นเลยนะ
อ๋อต้องใส่ถุงด้วย
เนี่ยดู
ห่อถุง
ใช่
พอใส่กระถางแล้วนะห่อถุง
เอาถุงใส่น้ำแบบนั้นอะ มัดถุงให้โปร่งห้ามอากาศเข้า
อืม
เอาเมล็ดมาใส่น้ำก่อน
ใช่
ลงน้ำก่อนใช่ไหม
อาจารย์ล้างแล้วก็ตากไว้ให้แห้งแบบเนี้ย แห้งแบบนี้เซฟ เราจะเอาดินที่ผสมปลูกเนี่ยต้องมีพีทมอส ปุ๋ยสีเหลืองปุ๋ยมอสโคหรืออะไร
เอาไป
อืม
เธอ
แช่น้ำให้ขึ้นก่อนใช่ไหม
ใช่
ให้เราถึงเอาไปลงกระถาง
ใช่ไอ้ไม่ขึ้นเอานี่เลยแห้งๆก็เทลงไป
อืม
เทใส่ในถุงเลยห้าม ห้ามอะตอนอาจารย์เอาน้ำเทลงไปห้ามน้ำโดนดิน
ห้ามน้ำลง
ให้มันดูดเอา
ให้มันดูดเอา
แล้วก็ ไอ้นี่ถุงเพราะอะไร มัดปากถุงเพื่อ
มันชอบความร้อนมันต้องใช้ความร้อนสูง
โอ้
ถุงมันจะเกิด
โอเคโอเคโอเค เบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมนี่สมชายลาไปเจ้าของฟาร์มลาไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
หมายถึงว่าเราได้มา